ชีวิตเราก็มีความสุขอยู่แล้วนะ แต่ทำไมดูโซเชียลเกิดอิจฉาคนขึ้นมาทันที
ออฟคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยจะมีความสุขตราบเท่าที่เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น ความรู้สึกสามความรู้สึกเนี่ยคือความรู้สึกที่เราควรมีให้น้อยที่สุดคือไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้เพราะเราเป็นมนุษย์เรามีรักโลภโกรธหลงอาจจะไม่ใช่สามอันนี้ สามความรู้สึกนี้คือหนึ่งคืออิจฉาสองคือสงสารสามคือสมเพชเราควรจะมีให้น้อยที่สุดพวกความรู้สึกพวกเนี้ยมันจะเจอมาจากการเปรียบเทียบ
ก็จริงๆชีวิตเราก็มีความสุขอยู่แล้วนะ เราได้ไปเที่ยว เราได้กินของใหม่ๆ เราไปได้เห็นที่ใหม่ๆ แล้วก็ชีวิตครอบครัวเราก็มีความสุขอยู่แล้ว แต่พอเรามาดูโซเชียล อุ๊ย คนนั้นเขาก็เก่งจังเลย คนนั้นเขาได้ดี อุ๊ย เราทำไมรู้สึกไม่มีความสุขขึ้นมาทันทีวะ ทำไมรู้สึกอิจฉาขึ้นมาทันที
อืม
ทั้งๆชีวิตเราก็น่าอิจฉาอยู่แล้วนะ
คือยิ่งคนสมัยเนี้ยจะถูกกระตุ้นบ่อยยิ่งดู TikTok เป็นการกระตุ้นอยากจะ perfect อ่ะคืออยากจะมีทุกอย่างถ้าเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยจะเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองเสมอเลยอ่ะคือมันถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลามันจะไม่เป็นได้ยังไงอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเห็นคนที่เหนือกว่าเราเขาอาจจะไม่ได้เหนือกว่าทุกด้านแต่เขาเหนือกว่าบางด้านที่เราไม่มีอย่างเช่นอย่างเช่นคนมาดูพวกเราโอ้ท่องเที่ยวกันตลอดเลยเนาะอะไรอย่างนี้ทั้งที่เขาอาจจะรวยกว่าเราตั้งไม่รู้เท่าไหร่แต่เขามีเวลาน้อยแต่เห็นเราเที่ยวเขาก็มีบางส่วนที่อิจฉาแต่พวกเราอาจจะไม่ค่อยได้น่าอิจฉามากนะแต่หมายถึงว่าเปรียบเทียบอ่ะก็คืออยากจะได้ทุกด้านเพราะว่าถูกกระตุ้นไงอันนี้คืออิจฉาอ่าอีกอันนึงคือถ้าเห็นคนที่ด้อยกว่าอย่างเช่นว่าในคลิปเนี่ยเห็นเกิดมาพิการหรือว่ามีความผิดปกติทางด้านร่างกายปุ๊บเกิดความสงสารเขาขึ้นมาพอสงสารแล้วไงอ่ะอืมเรายังโชคดีเนาะหรืออะไรเงี้ยเออมันมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมแต่ว่ามันมันเป็นด้านตรงข้ามกับความอิจฉาบอกว่าไม่มีความสงสารนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปใจดำกับคนอื่นแต่หมายถึงว่าทำโดย no feeling อ่ะก็คือจะช่วยก็ช่วยไปแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกตรงนี้มากนักหรือสมเพชก็คือหมายความว่าคนที่เราคิดว่าเขาน่าจะไปได้ดีกว่านี้คือระดับใกล้เคียงเราอ่ะคืออันนึงคือสูงกว่าในบางด้านหรือสูงกว่าหมดเลยอีกอันนึงคือล่างกว่าอันนี้คือพอๆกันแต่ว่าเขาควรจะไปได้ดีกว่านี้แต่เขาวันนี้เขากลับทำชีวิตตัวเองให้มันตกต่ำเตือนแล้วก็ไม่ฟังหรืออะไรเงี้ยจะเรียกว่าสมเพชหรือหรือจะเรียกว่าอะไรดี <laughs> ก็คือมีบนมีเท่ากันแล้วก็มีล่าง ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นด้านลบทั้งสามอันเลยฉะนั้นถ้าเราสามารถลดในทั้งสามอันนี้ได้เนี่ยเราน่าจะลดการเปรียบเทียบลงไปได้เพราะว่าชีวิตดีอยู่แล้วแต่เจอการเปรียบเทียบปุ๊บกลายเป็นไม่มีความสุขไปเลย เกมออนไลน์อ่ะเป็นตัวสอนได้ดีอย่างหนึ่งนะเขาก็เล่นฟรีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันจะมีอยู่สองอย่างเลยก็คืออย่างแรกคือถ้าคุณไม่ใจร้อนกับถ้าคุณไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไอ้เล่นฟรีนี่แหละคุณก็จะเล่นได้อย่างมีความสุขมากเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาก็มักจะแจกของพื้นฐานก็แจกมาเลยทุกวันทุกวันแค่เข้าไปในเกมแต่ถ้าเกิดพิเศษหน่อยก็คือทำกิจกรรมก็จะได้มาถ้าใจร้อนก็คือหมายความว่าอยากปั้นตัวละครให้เก่งเร็วๆ แล้วใจร้อนแล้วยังไงคือเขาก็แจกมาแต่จำกัดไงใช่ไหมถ้าใจร้อนคือยังไงซื้อ อ่ะอันนี้แหละเริ่มเสียเงินก็ต้องจ่ายแพงเลยนะคือปกติให้ฟรีนะแต่เกิดจะเอาให้มันมากกว่านี้มากกว่าที่เขาจำกัดเวลาไว้เนี่ยทีนี้คุณจะต้องจ่ายแพงคืออยากได้เกินมาตรฐานถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นหมายความว่าส่วนใหญ่เกมเนี่ยมันก็ต้องตี monster เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ว่าไอ้แค่ตี monster เนี่ยแค่ของที่เขาแจกมาเนี่ยมันก็พอละมันก็เก่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เก่งอยู่แล้วนะแต่พอไปเจอผู้เล่นคนอื่นนี่แหละอีกอันนึงที่เราจะต้องเจอด้วยก็คือผู้เล่นด้วยกันซึ่งซึ่งจะมีการสู้กันแล้วทีนี้แหละใครคิดจะสู้กับผู้เล่นด้วยกันนี่แหละคุณก็จะพบกับความเปรียบเทียบเพราะว่าคุณก็จะไม่เก่งเลยคือสมมุติว่าของเดิมเนี่ยโอ้โหคนเดียวสู้กับบอสก็ยังได้นะแต่พอมาเจอไอ้ผู้เล่นคนนี้ปุ๊บอ่ะแป๊บเดียวตายก็จะรู้สึกงงอะไรวะอย่างเงี้ยก็คือเพราะว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องอัพเพื่อสู้กับผู้เล่นไอ้ส่วนนี้แหละคือจะแพงฉะนั้นถ้าเกิดคนเล่นเกมแบบเหมือนสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนเราไม่ได้ออนไลน์ใช่ไหมมันก็จะมีความสุขกตีไปเรื่อยๆแต่ว่าเกมเนี่ยมันก็จะมีไอ้เรื่องให้เราได้รับรู้อยู่เรื่อยว่าไอ้นู่นต้องอัพไอ้นี่ต้องอัพเพื่อสู้กับผู้เล่นอะไรเงี้ยอาจจะเจอการปลุกเร้าไงฉะนั้นใครที่แบบเผลอจะไปอยากสู้กับผู้เล่นปุ๊บเนี่ยอันนั้นแหละจะจ่ายแพงมากคือของเขาก็แจกมาแต่ว่ามันเก่งไม่เร็วไงถ้าคุณอยากเทพเร็วๆเนี่ยนะคุณก็จะต้องไปซื้อมาเพิ่มแล้วก็มันจะมีตัวค่าพลังที่บอกเปรียบเทียบเลยจะรู้เลยว่าไอ้นี่เติมไอ้นี่ไม่เติมเพราะไอ้คนที่ไม่เติมเนี่ยมันก็จะค่าพลังต่ำมากแล้วเวลาไปจอยกับกลุ่มใครเข้าเพื่อทำอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยคนเขาจะเตะออกเพราะว่า <laughs> เพราะว่าค่าพลังคุณต่ำรู้เลยว่าไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าคือการเปรียบเทียบนี่แหละที่ทำให้เราไม่มีความสุขไงถ้าเกิดเราเล่นแบบเหมือนเราเล่นเกมสมัยก่อนนะไม่ใจร้อนแล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดอยากจะไปสู้กับใครปุ๊บเนี่ยเราก็จะเล่นแบบมีความสุขของเราไปเรื่อยเพราะมันก็แจกมาให้อยู่แล้วแต่ว่าอาทิตย์นึงมันจำกัด เนี่ยมันก็เปรียบเทียบกับชีวิตจริงได้ไงว่า
อ่ะแต่เราก็เข้าพวกไม่ได้สิ
เราก็เข้าพวกไม่ได้
โดนเพื่อนเตะออกมาเพราะว่าเราแต่งตัวไม่สวยแล้วก็ค่าพลังก็น้อยอย่างเงี้ยมันเข้ากลุ่มเขาไม่ได้อะ
มันก็ไม่เชิงว่าจะเข้าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่ส่วนที่พิเศษพิเศษหน่อยอ่ะก็อาจจะลำบากคือเกมเนี่ยมันก็จะเปิดช่องให้เสมอแค่ว่าคนที่จะจ่ายแพงกว่าคนอื่นคือคนที่ใจร้อนคนที่อยากจะเทพ
ถ้าไปตาม step ไปเรื่อยๆของเราไม่ได้จ่ายเงินมากอะไรก็สามารถที่จะได้แบบนั้นเหมือนกันแต่อาจจะช้าหน่อย
อ่าแต่อาจอาจจะช้าอาจจะไม่บ่อยอาจจะต้องรอนิดนึงกว่าจะฟอร์มกลุ่มกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ใจร้อนสักอย่างนะเราก็ไปของเราไปเรื่อยๆเลยเล่นฟรีได้เลย ก็
อ้าวแต่สมัยนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้วนะแต่ต้องเป็นปลาเร็วกินปลาช้านะ
อืมอันนั้นมันสำหรับธุรกิจที่ต้องห้ำหั่นกันแต่ถ้าระดับคนธรรมดาแล้วเนี่ยมันคือความไปเรื่อยๆของเราอ่ะคือไม่ได้หมายความว่าไม่พัฒนาตัวเองนะคือคืออย่างเนี้ยที่จะบอกไงว่าถ้าเราจัดการเรื่องการเปรียบเทียบได้เนี่ยนะคือก็เราก็ทำของเราเราก็ไม่ได้บอกห้ามดูโซเชียลห้ามดู TikTok หรืออะไรก็ก็ดูไปแต่ว่าถ้าหมายถึงว่าเราลดการเปรียบเทียบลงไปได้เนี่ยเราเหมือนเราเราดูเพื่อเราจะพัฒนาตัวเองว่าเออสมัยนี้เขาทำอะไรกันใช่ไหมอ่าแต่เราแบบการเปรียบเทียบน้อยก็คือเราไม่ได้รู้สึกอิจฉาเขาเนี่ยเอออันเนี้ยคือโอเคก็คือเราก็ไปเรื่อยๆของเราแบบเนี้ยเออเจอจุดไหนน่าพัฒนาก็พัฒนาแต่ว่าเราก็การอิจฉาน้อยไม่ให้อิจฉาเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันยากที่จะไม่อิจฉาแต่ว่าก็ลดในเรื่องของการเปรียบเทียบได้เนี่ยเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น
เราต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่าเรามีความสุขกับอะไร
อืม
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเติมเต็ม
อ่าถูก อ่าไม่มีทางจะได้ทุกอย่างบางคนอาจจะครอบครัวไม่อบอุ่นถ้าเทียบกับคนครอบครัวอบอุ่นแล้วมันก็จะได้อย่างเสียอย่างคนละแบบกันคนครอบครัวอบอุ่นเขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยอยากไปไหนเพราะมัวแต่ห่วงครอบครัวครอบครัวไม่สนใจปุ๊บเขาก็อ่ะโอเคถ้าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเขาก็มีเวลาเขาก็ไปไหนของเขาก็ได้แต่ว่าเขาก็จะขาดว่าเขาจะไม่สามารถอบอุ่นได้เหมือนกับคนอีกพวกหนึ่งอย่างเงี้ย
ถ้าอบอุ่นเหมือนมีเชือกผูกขาเอาไว้เป็น comfort zone ที่เราทิ้งไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าไม่อบอุ่นปุ๊บเราก็จะสามารถอิสระทางความคิดได้โดยที่ไม่มีเชือกผูก
ใช่ อันนี้ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะ แต่ละคนก็จะมีความสุขในคนละแบบไง คนที่ครอบครัวอบอุ่นเขาก็จะบอกว่าเออแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายอ่ามีพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาอยู่พร้อมหน้าเขาก็ happy แล้ว อันนี้ก็เป็นในแบบของเขาไง ส่วนคนที่ไม่มีเขาก็ต้องหาจุดของเขาก็คือเขาก็มีความอิสระมากขึ้นโผล่มาแทน แต่เขาก็จะไม่สามารถมีเหมือนกับคนที่อบอุ่นได้อันนี้นี่คือข้อเปรียบเทียบว่าแต่ละคนมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
ก็คือเราสามารถหาความสุขในจุดยืนของเราเอง
ใช่จำไว้ว่าไม่มีใครสามารถจะได้ทุกอย่างแต่เราสามารถหาหลักของเราที่เป็นสิ่งที่โอเคถ้าได้อันนี้ปุ๊บฉันโอเคมากพอสมควรแล้วเราก็น่าจะลดการเปรียบเทียบลงไปได้ยิ่งยุคสมัยนี้เขาใช้การเปรียบเทียบนี่แหละอาจจะเป็นความจงใจของทางการตลาดที่เขาใช้การเปรียบเทียบนี่แหละมาทำให้คนแบบรู้สึกว่าอิจฉาสงสารหรืออะไรเพื่อที่สุดท้ายเราก็จะได้นำไปสู่เรื่องของธุรกิจ
ของมันต้องมี
เออเออเออประโยคนี้แหละก็คนอิจฉากันไงเอ้ยไอ้นี่มีว่ะทำไมฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเกมที่เราพูดถึงเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลยคนอื่นมีแต่ฉันไม่มีอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามีปุ๊บมันก็จะเทพเร็วขึ้นอีกอ่ะฉันก็จะต้องรีบเปย์เพื่อที่จะให้มันได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย